นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ ยืนหยัดป้องปัตภีเพื่อ
วันนี้ไพ่ตัวเลขนะครับจะวิเคราะห์ตัวการใหญ่ของสงครามชายแดนไทยและกัมพูชา คือเรื่องนี้ผมก็คาใจอยากรู้เมื่อมีคนสงสัยเลยว่าอ่ะงั้นลองดูหัวข้อนี้และบางอย่างอาจจะมีคำตอบบางอย่างที่เป็นประโยชน์กับทุกคนที่ชมอยู่นะครับเอาละไพ่ใบแรกนะครับ ใบที่2ครับ ใบที่3กัมพูชาเนี่ยเป็นดินแดนอบายมุขที่โดดเด่นนะครับแต่ว่าทุกอย่างเขาจะเป็นอบายมุขหมดเนาะแต่เขาโดดเด่นคือคาสิโน แล้วเรื่องของ call center แหล่งใหญ่ก็ที่นี่ก็มีหลักฐานชัดเจนว่าอยู่ที่นี่ ทีนี้ตัวตนที่แท้จริงเข้ากับลักษณะของประเทศเลย 48 แทนเป็นคนไม่ตรง สมมติเราถามทางว่าทางนี้ไปทางไหนเขาก็จะบอกไปอีกแบบ ลักษณะคือกลับหัวกลับหางเป็นคนไม่ตรง ลองสังเกตเบอร์มือถือของคนที่มีเลข 4884 เยอะๆก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเอาแน่เอานอนไม่ได้ พูดอะไรแล้วส่วนใหญ่นะครับที่เจอคือไม่รักษาคำพูด ทำนองนี้คือผิดสัจจะก็ได้ แต่เกิดจากสภาวะจิตที่เป็นคนไม่ตรง ไม่ตรงคือสมมติเห็นกงจักรเป็นดอกบัว คือเขามองไม่เหมือนเรา ทีนี้ความมั่นใจหรือความเป็นเจ้าพ่อหรือแนวลูกน้องพญามาร คือถ้าแปะตัวเดียวมันก็ฟันธงให้มันดูเป็นแนว dark dark ไม่ได้ แต่พอมีอันเนี้ยโอเคเข้ากันได้นะครับ ก็เลยประเทศเขาเลยเจริญรุ่งเรืองอยู่แนวสีเทาได้ง่าย ฉะนั้นจะหาความจริงใจความมั่นใจรับผิดชอบเป็นคนตรงไปตรงมาเนี่ยพลังแบบเนี้ยคือตัวตนเขาเป็นอย่างนี้เขาไม่ตรง ส่วนอันนี้เลข7 7ตัวนี้คือเป็นคนพูดจาขวานผ่าซาก นะครับ พูดแล้วมันไม่ได้มีเสน่ห์มันไม่ได้รู้สึกว่า โอบอ้อมอารีจะพูดจาขวานผ่าซากไม่แคร์ใคร ฉะนั้นลักษณะของเขาเนี่ยจิตวิญญาณคือไปทาง dark dark แล้วก็เป็นคนค่อนข้างแข็งมั่นใจตัวเอง นะครับ คิดว่าครอบงำได้ทุกอย่าง ควบคุมได้ทุกอย่าง ก็มองเป็นลักษณะที่ไม่ค่อยน่าคบค้า นี่คือตัวตนบุคลิกนิสัย ที่ผมดูจากไพ่ตัวเลขศึกสงครามระหว่างไทยและกัมพูชาจะจบลงแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันด้วยสิ่งนี้ครับไพ่พลังตัวเลขพลังดวงดาว ใบแรกนะครับ นี่คือคำสาป คำสาปไม่พอมันมีแรงแค้นด้วย พยาบาทซึ่งกันและกัน น่าสนใจคือ 47 นะครับ ในตำนานนิทานชาติเวรเนี่ยเขาก็เปรียบเทียบเรื่องของ 4 กับ 7 เป็นเหมือนศัตรู แต่ว่าก็ไม่ถึงกับรุนแรงในความรู้สึกของผมนะครับ ความน่าสนใจคืออันนี้ครับ มีทั้งบุญบาป เรื่องที่ เหนือธรรมชาติ เรื่องที่ลี้ลับเร้นลับ ก็คือพลังนี้สองใบนี้สื่อถึงเรื่องเร้นลับ ส่วนหนึ่งก็บุญ ส่วนหนึ่งก็บาปทำนองคำสาปคำแช่งได้หมด ส่วนอันนี้ 69ผมมองว่ามันมีเรื่องดีเรื่องไม่ดีเนี่ยผสมกันอยู่ มันไม่ได้มีแต่ฝ่ายอกุศลนะครับเรื่องกุศลก็มี อันนี้แทนตัวแทนของ อาฆาตพยาบาทจองเวรแค้นเคืองโกรธไม่ปล่อยวางเครียด มันก็ไม่จบง่ายๆ แต่ที่น่าสนใจคือรู้ไหมว่าเบื้องหลังเนี่ยมันจะจบต่อเมื่อเรื่องผลประโยชน์ ทางธุรกิจเนี่ยเมื่อใดผลประโยชน์เขาเอาไม่ได้ เป็นปัจจัยให้หยุด ทีนี้ 1771 ก็คล้ายๆ 4774 เมื่อถึงเวลาวันหนึ่งสงบลง ตัวถ่านไฟเนี่ยลมพัดปุ๊บไฟลุกขึ้นอีกครั้ง เพราะว่าเหตุของเศรษฐกิจ มันเป็นเพียงแค่ข้างบน แต่เนื้อในก็คือ เรื่องเร้นลับลี้ลับคำสาปแช่งอาถรรพ์บุญบาปเพราะดินแดนนี้ถ้ามองว่าเป็นดินแดนที่เคยสร้างบุญศาสนาพุทธยิ่งใหญ่ก็ใช่การทำลายล้างที่มหาศาลก็ใช่มันก็เลยทำให้มันจะออกทางเลวร้ายอยู่ตลอดอันนี้ วิเคราะห์บวกกับ ความคิดผสมนิดนึงแต่อันนี้คือ ไหลตามรูปแบบของไพ่ที่ปรากฏแต่เราอยู่ในส่วนที่เราไม่เพิ่มไฟและเราก็เปลี่ยนตัวเองจากเห็นที่เขาทำร้ายกันแล้วจะพลานโกรธไปด้วยเนี่ยมองให้เป็นกลางมันจะดีกว่าแล้วก็แผ่พลังงานที่ดีออกไปนะครับนี่คือช่วยกันก็ ฟังแล้วก็ลองไปทำดูนะครับ